สวัสดีครับ วันนี้ครัวหน้าบ้านชาแนล จะทำเมนูน้ำพริกปลากระป๋องผัด เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่าย และที่สำคัญประหยัดมากๆด้วยครับ ไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันได้เลยครับ ปลากระป๋อง 2 กระป๋องครับ กระเทียมสับ 1 หัวครับ หอมแดง 4 หัว น้ำมะขามเปียก 3 ช้อนโต๊ะ พริกป่นคั่ว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย แล้วก็จบด้วยต้นหอมซอย 1 ต้นนะครับ พร้อมเราลุยกันเลยครับ เราจะใช้แก๊สไฟกลาง ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะครับ คั่วหอมคั่วกระเทียม กระเทียมก่อนเลยครับ ลำดับแรกใส่กระเทียมไป ไฟกลางเลยนะครับ ไฟกลาง ตามด้วยหอมแดง คั่วจน ให้มันนิ่มๆให้มันสุก พอมันนิ่มแล้วมันจะเริ่มหอมมาก เดี๋ยวสักพักเราก็จะใส่ปลากระป๋องแล้วนะครับ เน้นนะครับ เราจะใช้ไฟกลางทำนะครับ ช่วงขั้นตอนนี้ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ โอเคนะ ได้แล้วครับ เอาสักหน่อย เอาสักหน่อยหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปคือปลากระป๋อง2กระป๋องใส่ลงไปเลย เอาแล้วแต่ความชอบนะครับใครจะยีให้เละเลยก็ได้แต่ผมจะยีให้มันเป็นชิ้นๆแล้วก็ผัดให้เข้ากัน บางคนชอบแบบป่นเลยก็คือยีไปเยอะๆแต่ผมจะชอบประมาณนี้ ประมาณให้มันเป็นตอนๆเป็นตัว น้ำมะขามเปียก 1 2พริกป่น1ช้อนโต๊ะ หรือใครชอบเผ็ดก็ตามใจชอบเลย เราใส่พริกป่นไปมันก็จะหอมมากยิ่งขึ้น ชวนกินเลยครับเนี่ย น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ หอมน่ากิน น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ ขอชิมหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อน อร่อยมาก เราจะคั่วให้น้ำปลากระป๋องมันแห้งสักนิดนึงนะครับ แล้วค่อยตักขึ้น โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย ไปจัดจานกัน พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ น้ำพริกปลากระป๋องผัด จะกินกับผักดิบหรือผักสดก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ และชื่นชอบเมนูอาหารนี้ ผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเมนูอาหารใหม่ๆ มาทำคลิปวิดีโอให้ท่านชมในครั้งต่อไป เอาไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ ครัวหน้าบ้าน อร่อยแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ รับรองอร่อยแน่นอน